Aion UT สี่สองศูนย์ บอกเลยว่าคันนี้ ประหยัดจริง ประหยัดมาก ประหยัดยังไง เดี๋ยวไปดู การขับขี่รอบนี้เป็นรอบที่ประหยัดที่สุดแล้ว ยี่สิบสองจุดสอง กิโล ใช้พลังงานไปแค่ เก้าจุดสอง กิโลวัตต์ต่อ ร้อย กิโลเมตร ก็ก่อนเดินทางออกมาเมื่อสักครู่อะค่ะ แบตเตอรี่หมายถึงว่าระยะกิโลเนาะ เหลืออยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า กิโล แต่ตอนนี้เดินทางมา ยี่สิบสองจุดสอง กิโลเมตร แบตเตอรี่จาก เจ็ดสิบเก้า เหลือ หกสิบหก เอง ถามว่าณตอนนี้ใช้โหมดอะไร นี่ดูเลย โหมดประหยัดนะคะ เนื่องจากว่าเราเดินทาง ยี่สิบ กิโล คือกลัวว่าแบตจะไม่ถึงบ้านเนาะ จากประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสอง กิโลตอนนี้เหลือแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จะบอกว่าประหยัดมาก ประหยัดจริง ประหยัดสุดๆเลยนะคะ แต่ก็ เนี่ยแหละ ถ้าสนใจตัว Aion UT ก็โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สาม เก้า หก สอง หก ประสบการณ์การใช้งานจริง มีเรื่องไหนสอบถามสามารถสอบถามได้นะคะ ย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สาม เก้า หก สอง หก ตาวยินดีให้บริการทุกข้อสงสัยจ้า บ๊ายบาย